สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น จากกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีลงนามคำสั่งแต่งตั้งนายณัฐวุฒิใสยเกื้ออดีตผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยและอดีตแกนนำคนเสื้อแดงเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่านายณัฐวุฒิกลืนน้ำลายตัวเองที่เคยประกาศจะไม่ร่วมรัฐบาลสองลุง ด้านนางสาวลัคนาปันวิชัยหรือแขกคำผกากองเชียร์พรรคเพื่อไทยและพิธีกรชื่อดังโพสต์ข้อความผ่าน X คำผกา แอท คำผการะบุว่า คนยึดมั่นในคำพูดของตัวเองเอาสิ่งที่เคยพูดผูกมัดตัวเองไม่ใช่คนซื่อสัตย์หรือถือสัจจะอะไรหรอกแต่เป็นคนยึดติดอีโก้ยอมตายดีกว่ายอมเสียคำพูดแต่สำหรับแขกการเสียคำพูดเป็นเรื่องปกติสถานการณ์เปลี่ยนเงื่อนไขเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ข้อมูลใหม่เข้ามาสิ่งที่เราเคยพูดไว้ในอดีต มันไม่เวลิดแล้วทำไมเราจะเปลี่ยนไม่ได้ เสียหน้าไหมก็เสียแต่เราเป็นใครเหรอทำไมเราจะเสียหน้าไม่ได้ แขกเสียคำพูดนับครั้งไม่ถ้วนก็แค่ยอมรับว่าสถานการณ์เปลี่ยนไม่ได้ดันทุรังว่าไม่ได้พูดแต่จะบอกว่าเปลี่ยนใจแล้วเสียหน้าเสียสัตย์เสียไปเถอะแล้วบอกตัวเองว่าบอกคนอื่นว่ายังเสียได้อีกเรื่อยๆ ดีกว่าประกาศกล้าว กล้าทุกวันแต่ค่อยๆลบนโยบายออกทีละข้อ ก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมชายปรีชาศิลปกุลอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้โพสต์ข้อเขียนเรื่องหนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์เต้นณัฐวุฒิ ระบุว่า ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหมแม้จะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้ติดตามฟังการปราศัยการวิเคราะห์การแสดงท่าทีของคุณเต้นมาอย่างต่อเนื่องในเหตุการณ์ทางการเมืองหลายครั้ง และหากเทียบกับบรรดาแกนนำคนเสื้อแดงแล้วต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มีจุดยืนมั่นคงไม่น้อยไปกว่าหลายคนในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเขาได้ตัดสินใจเข้าร่วมเป็นคนทำงานให้กับพรรคเพื่อไทยในฐานะขุนพลคนสำคัญในระหว่างการหาเสียงเพื่อรวบรวมและกระตุ้นคนเสื้อแดงให้ยังคงสนับสนุนต่อพรรคเพื่อไทยรวมทั้งคำสัญญาในการคืนความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดง อย่างไรก็ตามเขาได้ยุติบทบาทที่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยเมื่อได้มีการจัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยนายเศรษฐาทวีสินแบบตระบัดสัตย์ข้ามขั้ว ผมจึงแปลกใจเมื่อมีการประกาศรายชื่อนายณัฐวุฒิเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เราต่างเห็นกันอยู่ว่ารัฐบาลชุดนี้ประกอบไปด้วยนักการเมืองที่มาจากขั้วตรงข้ามกันแบบไม่อาจผสมกันได้ทั้งหลายคนที่ดำรงตำแหน่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เคยกระทำย่ำยีต่อคนเสื้อแดงที่ยังมีชีวิตอยู่และที่เสียชีวิตไปแล้ว ไม่อาจหยั่งรู้ได้ว่าอะไรดลใจให้เขาตัดสินใจเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับรัฐบาลชุดนี้แต่ก็นับว่าเป็นการตัดสินใจที่ต้องมานำซึ่งคำถามอย่างมากจากคนจำนวนมาก คิดหรือว่าเงื่อนไขที่รายล้อมรัฐบาลขณะนี้จะเปิดโอกาสให้รัฐบาลทำอะไรได้มากกว่าการแจกเงินลองนึกถึงศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระจำนวนมากที่พร้อมจะลงดาบได้ตลอดเวลาที่มีสัญญาณพรรคร่วมรัฐบาลที่เคยเป่านกหวีดมาอย่างสุดแรงที่ขวางนิรโทษกรรมอย่างชัดเจนรวมทั้งผู้นำรัฐบาลที่ไร้ความชัดเจนทางการเมืองทั้งหมดนี้จะไม่ได้ทำให้การทำงานกับรัฐบาลสามารถกุยทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือปฏิรูปอะไรได้แม้แต่น้อย คุณเต้นอาจมองโลกในแง่ดีด้วยการคิดว่าจะเป็นโอกาสในการใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ในการประคับประคองรัฐบาลให้เดินหน้าต่อไปบทบาทของตนเองจะไม่ได้เป็นแค่ผักชีโรยหน้าให้กับพรรคเพื่อไทยในห้วงเวลานี้ ถ้าคิดในแง่มุมดังกล่าวผมอยากท้าให้ลองเริ่มต้นด้วยการเสนอแนะความเห็นว่าให้ตามตัวสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีตากใบกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมเหตุการณ์ตากใบเป็นประเด็นที่สำคัญอย่างมากต่อสังคมไทยรวมถึงเป็นบาดแผลกับคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยการคืนความยุติธรรมให้กับผู้สูญเสียที่ผ่านไปเกือบครบ ยี่สิบ ปีพวกเขาเหล่านั้นสมควรได้รับความยุติธรรมอย่างที่ควรจะเป็นเสียที ถ้าลำพังการตามตัวสสในพรรคให้กลับมาขึ้นศาลยังไม่อาจกระทำได้ก็น่าจะเป็นคำตอบให้คุณเต้น ได้ว่าความคาดหวังต่อเรื่องอื่นๆมันจะมีผลลงเอยในแบบใด หลังจากเหตุการณ์พฤษภาเลือดเมื่อพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามมีคนจำนวนมากได้เสียชีวิตและสูญหายไปจากผู้คนที่รายรอบและมีอีกจำนวนไม่น้อยที่แม้จะไม่เสียชีวิตแต่เขาได้สูญหายไปจากความรู้สึกของคนที่รู้จัก ได้แต่หวังว่าคุณเต้นจะยังคงมีชีวิตอยู่ให้เป็นที่จดจำของผู้คนได้อยู่ต่อไปด้วยความปรารถนาดีสมชายปรีชาศิลปกุล